สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเทคนิคการแต่งรูปให้รูปภาพนี้กลายเป็นรูปภาพนี้ด้วยแอปพลิเคชัน Lightroom อันดับแรกเลยนะคะ เราจะแต่งด้วย iPad ไปแต่งยังไง ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกที่เราจะปรับเลยนะคะ คือค่าอุณหภูมิสีนะคะ ถ้าเราดึงไปทางซ้ายนะคะ จะเป็นโทนเย็น โทนเย็นจะให้ความรู้สึกสงบ สบายตา หรือว่าผ่อนคลาย แต่ถ้าเราดึงขึ้นไปทางขวานะคะ ก็จะเป็นโทนอุ่น โทนอุ่นจะให้ความรู้สึกอบอุ่น หรือว่าสบายนั่นเองค่ะ แต่จากภาพนี้นะคะ เราอยากให้ภาพมีความละมุน อยากให้ภาพมีความอบอุ่น เราจึงดึงขึ้นไปทางขวานะคะ ส่วนค่าต่อไปนะคะ คือค่าแต้มสี ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปทางซ้ายนะคะ รูปที่ได้จะออกสีเขียว แต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปทางขวานะคะ รูปภาพที่ได้จะออกสีชมพู เราอยากให้สีผิวตัวแบบนะคะ มีความธรรมชาติ ปรับไปสักบวก 13 นะคะ ต่อไปเลยนะคะ เป็นแสงหรือค่าการรับแสง ในรูปภาพจะเห็นว่ารูปภาพมีแสงที่สว่างแล้ว แต่เราอยากให้มีความมืดลงมานิดนึง เพื่อทำให้ภาพดูอบอุ่นขึ้น ในรูปภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่าในรูปภาพยังไม่มีจุดเด่น ซึ่งเราจะไปเพิ่มตรง contrast นะคะ contrast คือการใช้ contrast ช่วยให้งานดูมีมิติขึ้น ด้วยการเน้นจุดเด่นของงานนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในรูปภาพที่เราเห็นตอนนี้นะคะ มันจะมีแสงสีขาว หรือเรียกว่าไฮไลท์ ไฮไลท์คือส่วนสีขาวในรูปภาพที่จะเห็นว่ามีแสงสีขาวจากหน้าต่างส่องลงมาและดูสว่างเกินไป เราจึงดึงไฮไลท์ลงเพื่อทำให้รูปภาพนะคะ เกิดความ balance กันมากขึ้นค่ะ และต่อไปเลยนะคะ เพื่อทำให้รูปภาพดูสมจริงและธรรมชาติขึ้น มันต้องมีเงานะคะ เงาเราจะดึงไปทางซ้ายเพื่อให้ภาพดูสมบูรณ์ขึ้นค่ะ จากรูปภาพนะคะ เรายังรู้สึกว่ารูปภาพนี้ยังไม่มีความมีมิติ และยังไม่มีความสมดุลกันทางสีนะคะ เราจึงเลือกที่จะลดสีขาวไปสัก 10 แล้วก็ลดสีดำไปที่ 16 ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาทำความรู้จัก curve curve คือเครื่องมือสำหรับการแต่งโทนสีและ contrast ของภาพถ่าย โดยใช้เส้นโค้งที่มีแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสว่างของพิกเซลในภาพถ่ายนะคะ อีกทั้งนะคะ การปรับเส้นโค้งนี้จะช่วยทำให้ทุกท่านนะคะ สามารถควบคุมความสว่างและ contrast ของภาพได้อย่างละเอียด ทั้งภาพโดยรวม หรือภาพเฉพาะส่วน เช่น เงา โทนกลาง หรือไฮไลท์ และค่าต่อไปนะคะ คือความสดของสี ค่านี้จะช่วยให้ภาพมีเฉดสีที่โดดเด่นขึ้นมาหรือสดใสขึ้นมา เราจึงเพิ่มมานิดนึงนะคะ ส่วนค่าต่อไปนะคะ คือความอิ่มสี ความอิ่มสีเนี่ยคะสามารถใช้ได้กับความสดของสีค่ะ แต่รูปภาพนี้นะคะ เราอยากให้ภาพมีสีที่ไม่ฉูดฉาดเกินไป แต่อยากให้มีความมีมิติ เราจึงดึงสีลงนิดนึงนะคะ และต่อไปนะคะ เราจะมาสอนการ mix สีนะคะ การ mix สีในวันนี้นะคะ เราจะไม่ปรับอะไรมาก ยกเว้นปรับสีผิวของคนค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เราจะไปที่สีแดงค่ะ เราจะเพิ่มเฉดสี ความอิ่มสี ความสว่างของสีแดง เพื่อให้มีความละมุนและดูธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มความอิ่มสีและความสว่างของสีส้ม โดยปกติแล้วนะคะ trick ของเรานะคะ คือการใช้สีส้มเพื่อปรับเป็นเรื่องของสีผิวค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เราจะมาสอนทุกคนเกลี่ยสีนะคะ เราอยากให้ภาพมีความย้อนยุคเก่าๆ ออกไปทางฟิล์ม เราจึงดึงสีให้ติดสีเขียวนิดนึงค่ะ ต่อไปเลยนะคะ จะเป็นเทคนิคสุดท้ายสำหรับเรานะคะ ต่อไปนะคะจะเรียกว่าเอฟเฟกต์ให้เราเลือกไปตรงที่พื้นผิว เราจะเห็นว่าถ้าเราลดค่าของมันลงนะคะ จะทำให้ภาพมีความนุ่มนวลขึ้น แต่ถ้าเราขยับขึ้นมาจะทำให้ภาพมีความคมชัดขึ้น ฉะนั้นนะคะ เราอยากได้บรรยากาศที่อบอุ่น สบายตา เราจึงลดค่าลงมาเพื่อให้เกิดความนุ่มนวลขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการแต่งรูปภาพหรือผู้ที่กำลังแต่งรูปภาพ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆกดติดตามไว้เลยนะคะ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ